M108 นะครับ มี FC สั่งไว้นะครับ ลูกค้าสั่งไว้ว่าหารุ่น M มาให้หน่อยนะครับ <laughs> ก็ได้ใหญ่ไปนิดนึงนะครับ M108 นะครับใครที่ชอบคันใหญ่ๆนะครับ จัดไปนะครับ 108 ยางสวย4เส้นนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับ มีด้านหน้ามีผานหลังนะครับผานหลังเลือกได้นะครับ เลือกเป็นผาน3จาน เลือกเป็นผานพวนได้นะครับ ยางสวย4เส้นเป็นโอตานิทั้ง4เส้นนะครับ เป็นยางเพิ่งเปลี่ยนนะครับเนื้อตัวสะอาดนะครับ เนื้อตัวสะอาดนะครับมีรั่วมีซึมเป็นบางจุดตามปกติรถใช้งานนะครับ ใครสนใจอยู่นะครับ ราคาพิเศษมากๆเลยนะครับ 650,000 บาทนะครับ 650,000 บาทนะครับ108 นะครับ ก็มีเก็บงานรวมๆให้นะครับ ลูกค้าที่ซื้อนะครับ ก็จะมีหุ้มเบาะนะครับ มี เปลี่ยนลูกหมากซ้ายขวานะครับ มีเก็บสีใบมีดนะครับ มีเก็บรายละเอียดนิดหน่อยนะครับ สนใจนะครับ ก็เข้าอุดหนุนได้นะครับ มาติดเครื่องมาทดลองขับได้นะครับ คันนี้เป็นรถปี 60 นะครับ ปีไม่ได้ใหม่มากนะ สำหรับ FC ที่สนใจนะครับ ปีไม่ได้ใหม่มาก เป็นรถปี 60 ชั่วโมงอยู่ที่ 4,000 กว่าชั่วโมงนะครับ ก็สนใจก็เข้ามาอุดหนุนเข้ามาทดลองขับได้นะครับ 650,000 บาทนะครับราคาถือว่าโดนอยู่นะ สนใจสั่งไว้นะครับ ก็ เข้ามาซื้อดู <laughs> เข้ามาทดลองขับดูนะครับ สนใจคันอื่นไหมครับสนใจคันนี้แล้วก็สนใจคันอื่นไหมถ้าสนใจคันอื่นก็ เดินชมคลิปต่อนะครับ หลังจากดู 108 นะครับ ก็มาต่อด้วย 4708 นะครับFC ก็บอกว่า ช่วยถ่ายช่วยรีวิว 4708 หน่อยนะครับ หามาฝากหน่อยนะครับ ก็จัดไปนะครับเป็นคลิปต่อกันนะครับ เป็นคลิปต่อกันนะครับเมื่อกี้ก็รีวิวไปรอบหนึ่งแล้วครับ 4708 นะครับเป็นหนึ่งในหลายคันนะครับปกติ 4708 ที่ร้านจะไม่ค่อยเอาเข้ามานะครับ สภาพมัน ตามความรู้สึกของเซลล์นะครับ บอกว่ามันนานเกินไปนะครับ จะหารถสภาพดีๆมาฝาก FC นะครับ ก็คันนี้เห็นเขายังดีอยู่นะครับ ก็เลยเอามาฝากนะครับ 385,000 บาทนะครับ 4708 รถงานไล่สะอาดสะอาดนะครับมีเปลี่ยนยางหน้าให้ มีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ มี ก็เก็บงานรวมๆให้นะครับ น่าจะเก็บงานน้อยนะครับคันนี้นะครับ ยางหลัง สวยอยู่นะ ไมล์เขาอยู่แค่ 800 กว่านะครับ เป็นรถเก่าเก็บมากกว่านะครับ เป็นยางเดิมทั้ง 4 เส้นนะครับ ยางหน้าข้างขวามีโล้นนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนให้ เสื้อเพลาซ้ายขวาไม่เคยรื้อไม่เคยแกะนะครับ หางเดิมครับ ใบผานเดิมนะครับ จากที่สอบถามประวัติลูกค้ามานะครับเป็นรถที่ใช้น้อย นะครับ ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ เพราะว่าลูกค้า มีอาชีพทำอย่างอื่นนะครับ ซื้อรถมาก็นานๆใช้หนึ่งทีนะครับ <laughs> ก็เลยยังสภาพดีอยู่นะครับ สนใจนะครับ 385,000 บาทนะครับ หรือไม่นะครับ อยากได้คันไหน อยากได้สภาพไหนนะครับ โทรเข้ามานะครับ สอบถามได้นะครับ 094 706 4430 นะครับ 094 706 4430 นะครับมีรถตีเทิร์นด้วยนะครับ รถตีเทิร์นช่วงนี้เข้ามาเยอะเลยนะครับ มีหลายคันเลยนะครับ ปรับลดราคาเป็นราคาทุนทั้งนั้นเลยนะครับ Ford 5,000 Ford 5,000 100,000 บาทนะครับ100,000 บาทนะครับ Ford 5,000 นะครับ เป็นรถ Ford เอาไปติดคีบนะครับ เอาไปไถไร่นะครับ เครื่องยังดีไม่ไอนะ เกียร์ยังแน่นอยู่นะ เบาะก็ไม่ขาดเพราะเขาซื้อใหม่ใส่ใหม่ <laughs> เก็บงานรวมๆไม่น่าจะเยอะนะครับ ก็สนใจก็100,000 บาทKRT นะครับ รถ สูบเดียว 14 แรง 68,000 บาทนะครับ Ford 2เพลานะครับปรับลดราคาให้ครับ 450,000 บาทนะครับรถคีบอ้อย 290,000 34 แรง 98,000นะครับ แล้วก็ 45 แรง 120,000นะครับ 094 706 4430 นะครับ แทรกเตอร์มือ 2 เยอะที่สุดในจังหวัดเลยครับ สภาพดีๆ สภาพรถตีเทิร์นโทรเข้ามานะครับ อยากได้สภาพไหนนะครับ โทรเข้ามานะครับ อุดหนุนได้นะครับ <laughs> อุดหนุนได้นะครับ อยากได้สภาพไหนดีๆปานกลางอุดหนุนได้นะครับ วันนี้จบคลิปแค่นี้นะครับ ขอบคุณ FC ขอบคุณลูกค้าให้ดูคลิปนะครับ อยากได้คันไหนให้โทรด่วนๆนะครับ สอบถามก่อนเดินทางนะครับ ทุกการเดินทางคือการลงทุนนะครับ ซื้อสด ก็แจ้งรุ่นที่อยากได้เข้ามา ซื้อผ่อนก็แจ้งรุ่นที่อยากได้เข้ามานะครับ 094 706 4430 ครับแทรกเตอร์มือ 2 เยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับ ซื้อคูโบต้า ซื้อยันมาซื้อจอห์นเดียร์ซื้อนิวฮอลแลนด์ซื้อรุ่นไหนนะครับ โทรหาเซลอ้วนได้นะครับอยากได้ซื้อสวย อยากได้ราคาประหยัดนะครับ จัดหาให้ได้นะครับ วันนี้จบคลิปแค่นี้นะครับ ขอบคุณ FC ขอบคุณลูกค้าที่ดูคลิปนะครับ อยากอุดหนุนรุ่นไหนนะครับ โทรเข้ามานะครับ สวัสดีครับ